รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง
ออมไว้ให้ลูกนะครับแสดงว่าเป้าหมายเนี่ยคือการออมระยะยาวล่ะนะครับอาจจะใช้เพื่อเตรียมให้เขาเป็นทุนการศึกษาหรือว่าเตรียมให้เขาตอนที่เขาเรียนจบก็ได้ถ้าลูกคุณเพิ่งเกิด จะให้ตอนจบคือ 20 ปีนะครับเวลานี้นานพอแน่นอนเพราะฉะนั้นใส่กองทุนหุ้นเลยครับ การฝากธนาคารทำได้เหมือนกันแต่ก่อนเราจะคุ้นเคยกับการฝากธนาคารแล้วก็ฝากประจำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอครบ 20 ปีแล้วถอนแต่ผลตอบแทนที่ได้กับเวลาที่เสียไปผมคิดว่ามันจะไม่คุ้มค่ากันตรงนี้เนี่ยเรามาใส่ในกองทุนหุ้นได้โดยเฉลี่ยตลาดหุ้นไทยให้ผลตอบแทนนะครับก็เข้าประมาณสัก 11-12% ต่อปีซึ่งอันนี้เพียงพอสำหรับระยะเวลาที่ยาวนานคุณมีโอกาสได้ในส่วนนี้นะครับวิธีการก็คือว่าทำ dollar cost เลยครับลงทุนแบบถัวเฉลี่ยตัดทุกเดือนไม่ต้องสนใจเงินเดือนคุณออกวันไหนตัดวันนั้นเลยไม่งั้นเดี๋ยวคุณพ่อเอาไปหรือคุณแม่เอาไปหมดเพราะฉะนั้นเก็บให้ลูกก่อนนะครับพอใส่ตรงนี้ผลตอบแทนมันจะค่อยๆงอกให้คุณตามผลตอบแทนของการลงทุนในหุ้นผมมีตัวอย่างครับสมมุติบอกว่าย้อนหลังไป10ปีการลงทุนในกองทุนบัวแก้วนะครับตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปี 2557 โดยที่ผมบอกว่าทุกๆต้นเดือนนะครับวันที่1หรือวันที่2วันทำการแรกคุณใส่เข้าไปเลย 1,000 บาท นะครับผ่านไป10ปีมันคือ 120,000นะครับนี่คือเงินต้นถ้าคุณทำแบบนี้กับบัวแก้วไปเรื่อยๆผลตอบแทนของบัวแก้วเมื่อสิ้นปี 2557 เมื่อผ่านการลงทุนไป10ปีเราจะพบว่าจากเงิน 120,000 มันจะกลายเป็นเงินที่เพิ่มขึ้นถึงกลายเป็น 286,418 บาทนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่เราคำนวณจากมูลค่า NAV ให้เห็นจริงๆเราก็ดูว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันมีกำไรเท่าไหร่นะครับถ้าคิดแบบง่ายๆเลยนะครับบวกลบกับเงินต้น 120,000 กำไรอยู่ที่ประมาณ 166,000 กว่าบาทนี่คือกำไรที่เกิดขึ้นแต่อย่าไปคิดว่าคุณจะต้องได้เท่านี้นะครับการลงทุนในหุ้นมีขึ้นมีลงเพียงแต่เราเชื่อว่าระยะเวลาที่ยาวนานเพียงพอการใช้ dollar cost มันจะช่วยถัวเรื่องต้นทุนให้คุณมากขึ้นคุณไม่ต้องเก็บเงินก้อนในการลงทุนครั้งแรกนะครับโอกาสตรงนี้เพิ่มขึ้น เทียบก็ได้ครับถ้าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เป็นอย่างไรและใช้วิธีเดียวกันเลยครับถ้าพวกผมเทียบดัชนีอย่างเดียวอาจจะไม่แฟร์เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์เวลามีจ่ายเงินปันผลราคาหุ้นมันลดลงดัชนีจะไม่ได้ไปด้วยผมใช้ดัชนีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า Set Total Return หรือเป็นดัชนีของตลาดหลักทรัพย์ที่รวมเงินปันผลเข้าไปด้วยนะครับเหมือนกับว่าลงทุนจริงๆแล้วได้ผลตอบแทนเป็นอย่างไรด้วยเงิน 120,000 ระยะเวลาเดียวกันวิธีการเดือนละพันเหมือนกันนะครับเงินจะกลายเป็น 269,111 บาทซึ่งก็มีกำไรเกิดขึ้นประมาณ 149,000 กว่าบาทก็น้อยกว่าบัวแก้วนะครับแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นว่าการลงทุนในหุ้นระยะยาวได้ผลตอบแทนที่ดีเหมือนกันครับ ทีนี้ส่วนใหญ่ก็มีคำถามต่อนะครับว่าแล้วอย่างเงี้ยจะเลือกกองทุนแบบไหนจะเอาอย่างไงดีนะครับกลับไปที่โจทย์บอกว่าต้องการลงทุนระยะเวลายาวๆ10 ปี 15 ปี ใช้เงินในอนาคตเพราะฉะนั้นไม่ใช่กองทุนที่จ่ายปันผลนะครับอย่างแรกต้องเป็นกองทุนที่สะสมไปเรื่อยๆให้มูลค่ามันงอกเงยนะครับไม่ใช่กองทุนที่จ่ายปันผล 2 ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องเข้าใจคุณต้องรู้จัก product คุณจะซื้อแชมพู สักขวดหนึ่งคุณต้องรู้ว่าแชมพูอันนั้นเป็นแบบไหนใช้แบบที่ควรหรือเปล่าคุณเป็นคนผมมันคุณไปใช้แชมพูสำหรับคนผมแห้งมันก็ไม่ได้แบบเดียวครับกองทุนการลงทุนในหุ้นคุณเข้าใจโดยเบื้องต้น basic เหมือนกันหมดคือมีการลงทุนที่ลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แต่จะลงทุนหุ้นแบบไหนหุ้นแบบ นโยบายการลงทุนเป็นแบบไหนดูกองทุนนิดนึงครับกองทุนนั้นเขาเขียนไว้ไหมอย่างเช่นเขาบอกว่าเป็นการลงทุนที่เน้นในหุ้นเกี่ยวข้องกับกลุ่มธนาคารอันนี้ยาวๆอาจจะไม่ใช่นะเพราะคุณลงทุนยาวๆมันอาจจะมีทั้งช่วงที่ใช่และไม่ใช่คุณควรจะลงกองทุนที่มีนโยบายกลางๆเป็นหลักนะครับของแต่ละบลจ.เขาจะมีกองทุนประเภทนี้ทั้งนั้นเลยให้คุณลงทุนได้แล้วก็เป็นกองที่ไม่มีปันผลด้วยของบลจ.บัวหลวงก็อย่างเช่นบัวแก้วกองนี้เราจะลงทุนตามธีมหรือวิธีคิดหรือมุมมองของเราบลจ.บัวหลวงเวลาลงทุนภาพใหญ่เราจะมองว่าเราลงทุนกับกิจการนั้นๆกิจการไหนที่มีความแข็งแกร่งมีการเติบโตที่ดีมีโอกาสในระยะยาวเราจะร่วมลงทุนอย่างเช่นธีมการลงทุนที่เรามองอย่างเช่นของการขยายตัวของชุมชนเมืองหรือว่า urbanization ที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าการเกิดขึ้นของ AEC ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้บริษัทไทยมีโอกาสที่จะค้าขายในกลุ่มประเทศอาเซียนได้มากขึ้นนะครับจากตลาดที่เรามีกลุ่มลูกค้าประมาณ 66 ล้านคนที่เป็นประชากรไทยมันกลายเป็น 600 ล้านคนในอาเซียนอย่างเงี้ยครับเราจะดูว่าธุรกิจแบบไหนที่ได้ผลประโยชน์ตรงนี้แล้วเราร่วมลงทุนระยะยาวกับเขาถ้าเราเข้าใจและเรา buy ใน concept วิธีคิดว่าแบบนี้ใช่เรามองเหมือนกันเราก็ร่วมลงทุนกับเขาอาจจะไม่ใช่บลจ.บัวหลวงก็ได้ครับเป็นบลจ.อื่นคุณลองถามเขาซิว่าเขามีมุมมองหรือมีสไตล์แบบไหนถ้ามันใช่สไตล์ที่คุณชอบก็ร่วมลงทุนแบบ dollar cost กับเขาได้เลยครับ